สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งหลังจากที่ผ่านไปปีกว่าแล้ว กลุ่มก่อการร้ายยังไม่ยอมแพ้นะครับพี่น้องทำให้อิสราเอลต้องถล่มอย่างหนักหน่วงและสะสมต่อไป ทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน และฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยิน แต่ก็ควบคู่กับการส่งรถความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เข้าฉนวนกาซาหลายสิบคัน แต่ก็พบชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงก่อเหตุทำร้ายชาวอิสราเอลจนเสียชีวิต แต่ก็ถูกวิสามัญในเวลาต่อมา เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้น เป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินและกองทัพอากาศอิสราเอลร่วมกันถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาทั้งที่อยู่บนดินและใต้ดินนะครับ เพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซาก รวมถึงการที่ส่งกองกำลังภาคพื้นดินไปปฏิบัติการนั้น เพื่อที่จะมีโอกาสช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปให้ออกมาจากเงื้อมมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินให้ได้นะครับ โดยฉากการสู้รบนี้นั้นเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ระเบิดเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับ โดยหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลได้ระเบิดเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสแห่งนี้ที่เห็นนี่อยู่นะครับ ที่มีความยาวมากถึง 500 เมตร และลึก 13 เมตรนะครับ ที่อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินในเขตเมืองคานยูนิสของฉนวนกาซานะครับ งานนี้ก็ถูกอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ฮามาสใช้งบประมาณมหาศาลจากชาติมุสลิมที่มอบให้เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ชาวปาเลสไตน์เอามาสร้างอุโมงค์เพื่อใช้ในการก่อการร้ายในการเล่นงานประเทศอิสราเอลและทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนั้นสุดท้ายสิ่งที่ฮามาสทำไปก็ไร้ค่าเมื่อถูกกองทัพอิสราเอลมาทำลายเสียหายยับเยินอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับ โดยกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่ามีเจ้าที่ฮามาสหลายสิบคนถูกสังหารและโครงสร้างพื้นฐานก่อการร้ายมากกว่า 130 แห่งทั้งบนดินและใต้ดินถูกทำลายโดยกองกำลังของกองพลโกลานีระหว่างปฏิบัติการที่เมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้โดยกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าสถานที่เหล่านั้นมีอุโมงค์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยาว 500 เมตร ลึก 13 เมตร ที่เผยแพร่ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งอุโมงค์แห่งนี้ถูกทำลายโดยหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมชั้นยอดของกองทัพอิสราเอล และกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าสถานที่อื่นๆของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ถูกทำลายในเหตุการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้แก่คลังอาวุธ อาคารที่มีกับดักระเบิด จุดสังเกตการณ์และจุดยิงปืนคกและฐานที่มั่นต่างๆของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกทำลายทั้งกองกำลังภาคพื้นดินและกองทัพอากาศอิสราเอลจนส่งผลให้มีภาพนิ่งและภาพวิดีโอปรากฏได้เห็นว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงและรุนแรง แต่ฮามาสก็ยังไม่ยอมแพ้หรือปล่อยตัวประกันออกมาสักทีนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลต้องกวาดล้างทำลายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนนะครับ แต่คาดว่าฉนวนกาซาพังทลายไปแทบหมดแล้ว ถ้านวดไปเรื่อยๆก็คงจะมีโอกาสชนะฮามาสไปเรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่ไม่ชนะตอนนี้ก็เพราะว่าฮามาสหลบอยู่หลังพลเรือนชาวปาเลสไตน์รวมถึงจับตัวประกันไว้ด้วยนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลกวาดล้างไม่หมดทำให้ต้องค่อยๆกวาดล้างค่อยๆนวดค่อยๆทุบตึกไปแบบนี้นะครับพี่น้องจนกว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะยอมแพ้ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักทีหรือจนกว่าฮามาสจะหายไปจากแผนที่โลกแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ได้ถล่มอย่างเดียวนะครับก็ยังมีการควบคู่ไปกับการส่งรถสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจาก UN ช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์เช่นกันนะครับที่ได้มีคลิปวิดีโอที่มีรถส่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับที่เต็มไปด้วยของที่ใช้ดำรงชีวิตในประจำวันทั้งอาหารเครื่องนุ่งห่มเครื่องใช้ต่างๆนะครับที่บรรทุกไปกับรถบรรทุกเหล่านี้จาก UN ขนเข้าฉนวนกาซาหลายสิบคันด้วยกันนะครับตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏ ที่กองทัพอิสราเอลต้องปล่อยไปนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นชาวปาเลสไตน์อาจจะอดอยากมากกว่านี้นะครับเพราะว่าชาวปาเลสไตน์นั้นถูกฮามาสใช้เป็นโล่กำบังนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลโจมตียากหน่อยและชาวปาเลสไตน์ที่ไม่รู้เรื่องก็เยอะนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายก็เยอะทำให้อิสราเอลก็ต้องปล่อยให้รถขนส่งสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับจึงได้มีการปล่อยรถบรรทุกเหล่านี้เข้าไปในฉนวนกาซานะครับที่อิสราเอลนั้นควบคู่ไปกับการโจมตีและการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแอดมินจะพูดเข้าข้างอิสราเอลอย่างเดียวนะครับก็อย่างที่เห็นอิสราเอลก็มีทั้งการประกาศให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์อพยพออกจากพื้นที่ที่จะโจมตีรวมถึงให้รถสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเหล่านี้เข้าไปในฉนวนกาซาเพื่อช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับพี่น้องถ้าโจมตีอย่างเดียวคงไม่เห็นเหตุการณ์พวกนี้นะครับไม่เห็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกเข้าไปแบบนี้หรือไม่เห็นเหตุการณ์ที่ประกาศเตือนชาวปาเลสไตน์อพยพก่อนนะครับกองทัพอิสราเอลก็ทำตามกฎกติกาอยู่นะครับพี่น้องเพื่อช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ควบคู่ไปกับทำร้ายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของชาวอิสราเอลเมื่อมีชาวอิสราเอล2คนถูกผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรง2คนทำร้ายที่บริเวณศูนย์การค้าบริเวณกุสเอสซันจังชั่นในเขตเวสต์แบงค์นะครับจนทำให้เสียชีวิตจากบาดแผลดังกล่าวตามที่สื่อของอิสราเอลและสื่อปาเลสไตน์รายงานไว้ โดยผู้ก่อเหตุ2คนนะครับถูกเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลตามไปวิสามัญในภายหลังนะครับโดยตามการบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และสถานการณ์ขณะนี้การโจมตียังอยู่ระหว่างการสอบสวนโดยการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าผู้ก่อการร้าย2คนซึ่งมีอาวุธมีดได้ทำการแทงชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชาวอิสราเอลที่บริเวณศูนย์การค้าแล้วชายอิสราเอลอีกคนหนึ่งติดอาวุธก็ได้เปิดฉากโจมตียิงใส่ชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงทั้งคู่จนเสียชีวิตไปโดยเจ้าที่สืบสวนว่าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยที่ถูกสังหารถูกแทงและถูกยิงด้วยหรือไม่นะครับกำลังสอบสวนอยู่แต่ก็ทำให้ชาวอิสราเอล2คนเสียชีวิตในบาดแผลที่เขาถูกทำร้ายโดยชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับก่อนที่ชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงเวรกรรมจะตามทันนะครับถูกชายชาวอิสราเอลที่ติดอาวุธหรือพกอาวุธไปด้วยวิสามัญในเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับพี่น้องก็เป็นความโชคร้ายของชาวอิสราเอลที่ต้องอยู่กับกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงที่อยู่ดีว่าดีอยู่นิ่งๆไม่ได้นะครับก็มาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลแบบนี้โดยที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเกลียดชังชาวยิวนะครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ชาวอิสราเอลต้องประสบพบเจออยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันทำให้กองทัพอิสราเอลตอนนี้ต้องมีกองทัพที่เข้มแข็งต้องมีการฝึกทหารที่เข้มข้นเพื่อจะอยู่ในพื้นที่ที่มีแต่ความโหดร้ายป่าเถื่อนที่เต็มไปด้วยชาวมุสลิมหัวรุนแรงในพื้นที่ตะวันออกกลางแห่งนี้ให้ได้นะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีวันต่อไปขอบคุณมากครับ